สวัสดีครับ ผมครูพานุวัฒน์ทาบุตร ครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดพนิชธรรมิการามครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนดนตรีสากลของโรงเรียนวัดพนิชธรรมิการามนั้น โรงเรียนวัดพนิชธรรมิการามนะครับ มีเครื่องดนตรีสากลอยู่แล้ว มีเด็กๆที่สนใจในดนตรีสากล และผมมีความถนัดในด้านดนตรีสากล จึงริเริ่มที่จะสอนดนตรีสากลครับ สำหรับการจัดการเรียนการสอนของผม ผมจะสอนทฤษฎีดนตรีสากล ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ในเรื่องของส่วนโน้ต เรื่องของความสั้นยาวของโน้ต เรื่องของสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลต่างๆ และสอนการปฏิบัติดนตรีสากลโดยแยกเป็นประถมและมัธยมครับ ประถมจะสอนเกี่ยวกับวงเมโลเดียน วงอังกะลุง เพื่อที่มีความง่ายต่อความเข้าใจของนักเรียนเหมาะสมกับวัยของนักเรียนครับ ส่วนของเด็กๆมัธยมหนึ่งถึงมัธยมที่สาม ผมจะสอนวงดนตรีลูกทุ่งครับ เนื่องจากมีความซับซ้อนของเครื่องดนตรีมากกว่า การใช้ส่วนโน้ตที่ซับซ้อนกว่า และวิธีการเล่นที่ยากกว่านั่นเองครับ สำหรับผลลัพธ์ที่ได้กับเด็กๆนะครับ เด็กๆสามารถปฏิบัติดนตรีสากลได้ เด็กๆสามารถอ่านโน้ตดนตรีสากล และปฏิบัติตามได้ด้วยตนเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เด็กๆสามารถนำไปต่อยอดในการศึกษาต่อด้านดนตรีสากล นำไปประกอบอาชีพ และตอบโจทย์นโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ด้านดนตรี กีฬา และอาชีพนั่นเองครับ